ครับ สวัสดีครับ อันเซตนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจนะครับ เป็นพวงกุญแจตุ๊กตา My Little Pony นะครับ คืนนี้ผมก็ซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะ เป็นอะไรนะ Buttershy อ่า ส่วนตัวนี้ผมไม่รู้นะครับ คือสังเกตนะครับว่าการ์ดด้านหลังนี้จะสามารถเปลี่ยนลายได้นะครับนี่ไง คือเป็นการ์ดที่ว่าเป็นภาพสามมิติอ่ะครับ เปลี่ยนได้นะ ครับ ก็รู้สึกว่าเซตหนึ่งจะมีอยู่ สิบสอง ตัวนะ สิบสอง ตัว อันนี้ผมจำได้เลยว่าเป็นพิงกี้พายครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยของ ของทไวไลท์ชื่อสไปซ์ครับ คือส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้ลักษณะเหมือนทไวไลท์นะครับ แต่คือแต่ดูจากสีลายแล้วไม่น่าใช่ อันตัวนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ ครับ แล้วการ์ดเป็นสามมิตินะครับ อันตัวนี้ดูเหมือน อันตัวนี้ดูเหมือนไนท์แมร์มูนนะ แต่ว่าสีเป็นชมพูนะครับ อันนี้ คืนนี้จำได้ว่าเป็นน้องของ Applejack นะครับ ตัวเนี้ย อ่า อืม ตัวนี้ไม่รู้นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง แบบครับ อ่า ทำส่วนตัวนี้จำได้ว่าเป็นน้องของ Rarity คือส่วนตัวนี้ลักษณะท่าทางเหมือน Rainbow Dash ครับ อ่า คือแต่สีตัวน่ะไม่ใช่นะ หมดยังเนี่ย อ่ะ หมดแล้วครับ อ่ะ อีกตัวหนึ่ง อ่า อีกตัวหนึ่งครับ อ่ะ ครับ เซตนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่นะครับ